อ่ะตอนนี้มีแขกมาเซอร์ไพรส์นะคะ
เซอร์ไพรส์จ้า
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย อ่ะไอ้
เอ
เลย
อ่า พี่น้องพี่น้อง
อะไร
โอ้ พี่น้องเอาหมวกมาให้
นี่ว้าว
อ่ะอันนี้เอาไปเป็นเพื่อนนะ
โอ้โห เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ป้านุช
เป็นเพื่อน อ่ะอันนี้ อันนี้ของป้านะ
มอบตุ๊กตา
อันนี้ของอ้ายเอาของอ้ายของอ้าย
ของอ้ายอันนี้ของใคร อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร นี่ของใครเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ของใครรู้ไหมรู้ไหมว่าของใคร
ใหญ่
ใคร
ของใคร ของใคร
โทรแม่
แม่ยุ้ย แม่ยุ้ยเซอร์ไพรส์ให้
ไม่ยุ้ยเซอร์ไพรส์
แม่ยุ้ยนี่ของแม่ยุ้ย
แม่ยุ้ยสั่งพิซซ่าให้ลูกสาว
โทรหาไม่ยุ้ย
เซอร์ไพรส์ลูกสาว ลูกสาวเขามัก
เออเหงา หัวมันขำ
โอ้โห ขอบคุณแม่ยุ้ย แม่ยุ้ยเซอร์ไพรส์ป้านุช
ว่าจะ
มารอมากินด้วยกันนะคะ
เมินไม่เมินบอด
ขอบคุณแม่ยุ้ยแม่ยุ้ย
สิบเอ็ดนี่ใส่สอง
ตอนนี้ วันนี้เราไม่มีเค้กเรามีพิซซ่านะคะ วันนี้เรามาฉลอง
เนี่ยยังไม่เสร็จ
วันเกิดให้น้องต้นนุ่นกันค่ะ
โทรหาพอเอง
โทรยัง
แอปพ่อออนอยู่
ซอสปรุงอาหารแม็กกี้เปลี่ยนโฉมใหม่สวย จับกระชับมือทำจากซอสถั่วเหลืองที่เคล็ดขัดยอก
เปิด Happy birthday
แก้แมลงสาบกัดต่อย แก้อาการคัน
โต๊ะเนี่ย
เคล็ด
ปิด
อ้าว
ขัดยอก
โคตรเท่ระเบิดเลยพ่อ
เดี๋ยวก่อนพันเตี้ยพันเตี้ยเดี๋ยวไอ้เปิดท่านก่อน Happy birthday ท่านก่อน
<laughs>
อืม
เขาเลี้ยงพิซซ่ากันนะคะ ตอนนี้เขาไม่กินเค้กกันแล้วมันโตเป็นสาวแล้วกิน
มีบีบีบีด้วย
โอเคก็ไม่กินแล้ว
อันนี้
เอามา
<laughs> อ้าว
นะ แบบใหม่
อันนี้เค้ก อันนี้เค้กเซอร์ไพรส์จากแม่ยุ้ย อ้าว อ่ะร้องเพลงหน่อย Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Birthday to
เอาหูไหน
you
ไม่หูเค้กไหนอ่ะ
สิบเอ็ดขวบสิบเอ็ดขวบสิบเอ็ดขวบ
หูเค้กไหนอ่ะ
สิบเอ็ดขวบ
เป่าค่ะเป่า
เป่าเลยค่ะ เป่าเลยค่ะสิบเอ็ดขวบ
เออ๊
เอ อยู่ดีมีสุข
ให้พ่อดูดูดิ
เอาขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ Birthday <laughs> เอาขอบคุณใครมั่งคะ
ขอบคุณค่ะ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 
ขอบคุณใครคะ
ขอบ
ของไม่รู้
ขอบขอบคุณทุกขอบคุณทุกคนค่ะ ฮะ เอาพันหนึ่ง
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเอาพันหนึ่งว่ะ โอ้ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
อะไร
เบบี้ทีเลย
ไม่พิธี
อ่า
อร่อยเลยพ่อชิมไหม
แต่ละมือแต่ละเดย์หาแต่ของกิน
หาแต่
เอาไหม
ของกิ
ของกิน
อ่ะอันอันอันนี้ที่เขามัก
น
ฮะโอ๊ย
อันนี้ที่เขามักเราอันนี้เป็นแฮมชีสธรรมดา